เท่าเดิมประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นภายในประมาณเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับทุกคน เรามาเริ่มกันเหมือนเดิมนะครับการบรรยายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Maxma Infinity ทั้งหมดในค่ำคืนนี้ครับ
ถ้าสัญญาณเสียงชัดเจนช่วยกดหนึ่งให้นิดนึง เสียงไม่ดัง
เริ่มเลยนะครับ Maxma Infinity นะฮะเป็นธุรกิจการเงินระดับโลกเป็นแพลตฟอร์มทางด้านการเงินที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทั่วโลกในทุกประเทศ สมาชิกของ Maxma Infinity นะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และรวมไปถึงการเข้าสู่เว็บไซต์ Maxma Infinity เองที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆในโลกใบนี้ครับ นะครับ เรื่องเทรนด์ของธุรกิจในโลกใบนี้ครับการจะ ทำให้ธุรกิจมันยั่งยืนจีรังได้และรวมไปถึงการสร้างโอกาสทางธุรกิจได้อย่างมากมายในยุคดิจิตอลเนี่ย มันมี3องค์ประกอบสำคัญที่สุดครับซึ่ง Maxma Infinity ก็มีครบถ้วน ข้อที่1คือมันเป็นธุรกิจออนไลน์ 100% ครับ ธุรกิจออนไลน์ก็คือสามารถสร้างที่ไหนก็ได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่มีภาระค่าใช้จ่ายไม่มีต้นทุนแฝงทางธุรกิจที่ปวดหัวเหมือนกับธุรกิจทั่วไปนะฮะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ไม่จำกัด หัวข้อที่2ก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน 100% ในการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเงินครับซึ่ง Maxma Infinity ก็จะเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้แก่สมาชิกเท่านั้นไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อื่นใดๆครับที่สร้างความปวดต้นทุนแฝงที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจของทุกคนครับ โมเดลธุรกิจของ Maxma Infinity ในทุกวันนี้ จะเป็นธุรกิจที่อ้างอิงจากเทคโนโลยีบล็อกเชน แทบทั้งหมดนะครับและรวมไปถึงแพ็กเกจการลงทุนซึ่งใช้ข้อดีของการ ทำด้วยระบบ Decentralized Finance นะครับก็เหมือนกับว่าลงทุนโดยการที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวกลางนะฮะและสามารถเข้าถึงได้ทั่วทุกมุมโลกโดยไม่ผ่านตัวกลางใดๆต่อมาครับคือการเสนอความง่ายในการเข้าถึงธุรกรรมนะฮะและทุกอย่างสามารถสร้างด้วยการใช้ leverage อย่างมากมายที่นี่ รวมไปถึงการสร้าง partner ทางธุรกิจนะครับหุ้นส่วนทางธุรกิจในโลกธุรกิจสำคัญที่สุด วันนี้เราสามารถสร้างองค์กรธุรกิจขึ้นมาในแพลตฟอร์ม Maxma ได้อย่างสมบูรณ์แบบและทำให้เรามีรายได้หรือกำไรที่เพิ่มสูงขึ้นจากส่วนทางธุรกิจที่มากขึ้นในทุกๆวันครับ Ecosystem ที่นี่หรือว่าระบบนิเวศนะครับใช้คริปโตเคอเรนซีเป็นสื่อกลางในการทำงานทั้งหมด 100% นะฮะซึ่งข้อดีของคริปโตเคอเรนซีเองเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วครับว่าเป็นเทรนด์ยุคใหม่ที่จะไม่ล้าสมัยถึงแม้จะผ่านไปอีก 20-30 ปีมากกว่านี้ก็ตาม ข้อดีของโมเดลธุรกิจของ Maxma นะครับ ปัจจุบันนะฮะมีทั้งหมดจริงๆทั้งหมด 6 ข้อ แต่ก็จะพูดให้รวบรวมทุกอย่างให้เข้าใจภายในระยะเวลาไม่นาน ข้อแรกเลยนะฮะคือ ความที่ธุรกิจมีจุดเด่นเรื่องการสร้างรายได้อย่างไม่มีเพดานครับ นะฮะ ผู้บรรยายก็มีความรู้สึกว่าการจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งบนโลกใบนี้ครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จจากธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เราต้องเล็งเห็นก็คือธุรกิจนั้นก็ควรจะสร้างรายได้อย่างไม่จำกัดสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ นะครับ ที่นี่ครับมีโอกาสความเป็นไปได้ที่คุณจะสร้างรายได้อย่างไม่จำกัดจากธุรกิจการเงิน ข้อที่ 2 คือความง่ายในการเข้าถึงครับ พอ Maxma Infinity เป็นธุรกิจออนไลน์ 100% คุณสามารถทำงานนี้ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เพียงแค่มีโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองครับ ข้อที่ 3 คือตลาดระดับโลก คุณสามารถสร้างองค์กรระดับโลกได้ทั่วทุกมุมโลกครับ คุณอาจจะเป็นคนไทยที่สร้างทีมญี่ปุ่นขึ้นมาในทีมของคุณก็เป็นได้ คุณอาจจะสร้างทีมออสเตรเลีย พม่า อินเดีย หรือว่าประเทศใดประเทศใด ๆ ก็ได้ที่คุณต้องการนะครับ สามารถสร้างองค์กรได้อย่างไร้ขีดจำกัด เพราะว่า Maxma Infinity เนี่ยไม่จำกัดเชื้อชาติ และไม่จำกัดสัญชาติในการสมัครสมาชิก นะฮะ แล้วก็ข้อถัดมาครับก็คือการ สร้างกลไกทุกอย่างที่ให้สอดคล้องกับความต้องการของตนเอง คุณสามารถลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ คุณสามารถใช้แพลตฟอร์ม Maxma Infinity ในการสร้างกำไรให้คุณได้เท่าไหร่ก็ตามนะฮะ จะเข้ามาเล่นเพื่อเงินแสน จะเข้ามาเล่นเพื่อเงินล้าน หรือจะทำธุรกิจอย่าง ถึงลูกถึงคุณถึงคนเลย เพื่อที่จะเอารายได้เป็นร้อยล้านหรือพันล้านนะครับ ก็เป็นไปได้หมดที่นี่ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็กลไกของแต่ละคนอีกด้วยครับ ต่อมาครับความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มครับ แพลตฟอร์มที่นี่นะครับ run ด้วยระบบคริปโตเคอเรนซีทั้งหมด ดังนั้นการที่จะทำให้แพลตฟอร์มสะดุด จากการมีตัวกลางหรือมี regulator มา ขัดขวางใดๆกับกิจกรรมทางธุรกิจเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ ข้อสุดท้ายครับ 7-Eleven ชัดๆเลยฮะ เปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด คุณสามารถที่จะเข้าไป ผลประกอบการ หรือว่าเข้าไปเช็คผังองค์กร วันนี้เรามียอดขายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ วันนี้เรามีนะครับคนที่เข้ามาในธุรกิจเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งเราจะเป็น star ได้ในเดือนหน้าหรือสัปดาห์นี้ไหม อะไรแบบนี้คุณสามารถดีไซน์ชีวิตตัวเองได้ทั้งหมดนะครับ เพราะแพลตฟอร์มไม่มีวันปิดนั่นเอง การที่เราจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เราจะต้องมีเครื่องมือที่ชัดเจน ซึ่งประกอบไปด้วย 3 อย่าง นะก็คือข้อแรกเครื่องมือในการสื่อสารครับ วันนี้เราใช้แอปพลิเคชัน Telegram ในการ run ธุรกิจ 100% ข้อดีของการใช้แอปพลิเคชัน Telegram นะครับ ก็คือ leverage ก็คือการผ่อนแรงครับ คุณสามารถพานักลงทุนหรือนักการตลาดหรือนักธุรกิจในแต่ละประเภท เข้ามาสู่แอปพลิเคชัน Telegram ได้นะฮะและใช้ ห้องหรือว่า ศูนย์การเรียนรู้ทำให้องค์กรของคุณประสบความสำเร็จได้ คุณทราบหรือไม่ครับ Telegram นะครับสามารถจุสมาชิกได้กว่า 200,000 คน ภายในห้องเดียวเท่านั้น โอ้โห ผู้บรรยายรู้สึกว่าการที่คุณจะสร้างองค์กรให้ประสบความสำเร็จนะครับ แอปพลิเคชันการสื่อสารสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และวันนี้ Telegram ก็ตอบโจทย์ของคุณได้ในทุกๆวันครับ ข้อต่อมาครับเครื่องมือในการทำธุรกรรมทางด้านการเงิน ความที่แพลตฟอร์มนะครับถูก run ด้วยระบบคริปโตเคอเรนซีทั้งหมด 100% นะฮะเราก็ไม่อาจปฏิเสธแพลตฟอร์มระดับโลกอย่างเช่น Binance อีกต่อไปได้นะฮะเพราะว่า Binance เป็น Exchange ที่เราสามารถ เชื่อถือได้ เราสามารถใช้ Binance เพื่อทำธุรกรรมทางด้านการเงิน กับแพลตฟอร์ม Maxma Infinity ได้เป็นอย่างดี แล้วก็เครื่องมือสุดท้ายนะฮะก็คือตัวเว็บไซต์เองครับ Maxma Infinity เองก็มีจุดเด่นมากมาย ซึ่ง run ด้วยระบบ SHA 256 ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม ที่ปราศจากการเข้าถึงโดยไม่มีการยินยอมจากบุคคลภายนอกได้นะ สามเสาหลักทางธุรกิจครับ สิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ ก็จะต้องมีเสาหลักที่แข็งแกร่ง เสาหลักแรกครับก็คือตัว Maxma Infinity นี่เอง ตัว DEX ข้างหลังนะฮะย่อมาจากคำว่า Decentralized Exchange วันนี้แพลตฟอร์ม Maxma Infinity เนี่ยก็ถูก run โดยโมเดลธุรกิจเป็น Exchange กระจายศูนย์อำนาจครับ นะฮะ MI ครับมีรายได้จากค่าธรรมเนียมในการ swap เหรียญ MUSD และเหรียญ MIAT ครับในทุกครั้งของการทำธุรกิจการ swap เหรียญ นะฮะแล้วก็เสาหลักต่อมาครับก็คือตัว TSX หรือว่า Thailand System Exchange หรือว่า host ในแต่ละทีมนะครับซึ่งก็เป็น subset ของ TSX นั่นเอง วันนี้ฮะ TSX เนี่ยก็เป็น Exchange ที่ให้บริการศูนย์ซื้อขายแลกเปลี่ยน ซึ่งมีกำไรนะครับจากการซื้อขายแลกเปลี่ยน เหรียญ MIAT และเหรียญ MUSD ในแพลตฟอร์มของ MIDEX นั่นเอง แล้วก็เสาหลักตัวสุดท้ายครับก็คือหุ้นส่วนทางธุรกิจทุกคนครับ หุ้นส่วนทางธุรกิจสามารถรับคอมมิชชั่นได้จากการแนะนำสมาชิก เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับแพลตฟอร์ม Maxma ครับ และรวมไปถึงการทำกำไรส่วนต่างจากการซื้อขายเหรียญ MUSD อีกด้วย นะครับ ทีนี้ process ของการทำธุรกิจครับ วิธีการเส้นทางของการทำธุรกิจ ทุกคนจะเห็นนะครับว่า3เสาหลักทุกอย่างเนี่ยก็สอดประสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ครับ เริ่มต้นจาก MIDEX นะครับ ซึ่งเป็น อัลกอริทึมหรือแพลตฟอร์มที่คำนวณตัวเลขต่างๆ ให้กับคนที่เป็น TSX หรือว่า Host นะฮะ ก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นระหว่าง Host กับ partner ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนครับ หรือนักการตลาดครับ นะฮะ TSX ก็จะเป็นศูนย์ซื้อขายที่จะ ทำให้นักลงทุนนะครับ สามารถ exchange เหรียญ MUSD เป็น USDT Crypto ได้ และวันนี้ครับ นักการตลาดก็สามารถ exchange เหรียญ MUSD เป็นคริปโตได้โดยเป็นค่าแนะนำหรือการทำการตลาดคอมมิชชั่น 20% นะฮะ และทุกอย่างก็จะถูกซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบนกระดานของ TSX นะครับ และ TSX เองหรือ Host เองเนี่ยก็สามารถที่จะ swap เหรียญได้ตรงกับแพลตฟอร์ม MIDEX ครับ ซึ่งเสียค่าธรรมเนียมให้แก่ MIDEX สักนิดหน่อย เหมือนค่าใช้เว็บไซต์ เหมือนค่าบำรุงเว็บไซต์ เพื่อจะก่อให้เกิด ความยั่งยืนทางธุรกิจสืบไปนะครับ วันนี้ฮะใครๆก็ตามเนาะก็เป็น host ได้ เพียงแค่คุณมีองค์กรของคุณไม่ต่ำกว่า 40 คนครับ แล้วก็มียอดขายในฝั่งอ่อนที่เกินกว่า 500,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ คุณก็สามารถขึ้นมาเป็น host ของ TSX ได้ ซึ่งการเป็น host นะครับ ก็จะพูดในช่วงสไลด์ท้ายๆ ถ้าสังเกตเรื่องการเป็น host ดีๆเนี่ย นี่คือที่สุดแล้วของบทบาทการเป็น partner ทางธุรกิจใน MIDEX นะครับ รวมไปถึง partner ทางธุรกิจหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็น นักการตลาดครับ 20% คอมมิชชั่นครับ โดยการเอา MUSD มาแลกกับ USDT ที่เป็นคริปโต เห็นไหมฮะ และตัว นักลงทุนเองเนี่ยก็สามารถ exchange เหรียญ MUSD เป็นเหรียญ USDT คริปโตได้ นะครับ แทบทุกวัน อาจจะมีเขาเรียกว่าการกำหนดขั้นต่ำของ host ในแต่ละกลุ่มนะครับ ก็ติดตามข่าวสารจาก host ในแต่ละกลุ่มของคุณได้หลังจากนี้เป็นต้นไป ทีนี้ฮะการผลิตเหรียญนะฮะลงทุนก็ต้องได้รับผลตอบแทนนะครับ วันนี้แพลตฟอร์ม MI เองเนี่ย ก็สามารถ top up ได้ ใช้ MIAT 100% จากการลงทุนตั้งแต่ 1-4 หลอตครับ หรือว่าจะใช้ MIAT เพียงแค่ 80% ก็เป็นได้ ถ้าคุณ top up ตั้งแต่ 5 หลอตเป็นต้นไปนะครับ MIAT ในแพลตฟอร์มของ Maxma และกลไกของ TSX นะครับ 1 MIAT จะอยู่ที่ราคา 1.2 USDT ครับ 1 MCT ครับ ราคาจะอยู่ที่ 0.2 USDT ครับ การลงทุนกับแพลตฟอร์ม Maxma คือการ staking เหรียญนะฮะ การ staking เหรียญก็คือลงทุน 100% ครับ ก็จะมีเหรียญออกมาให้คุณได้เห็น 180% ซึ่งกลไกตรงนี้ก็ตามแต่บทบาทที่คุณเข้ามานะครับ ถ้าเกิดบทบาทของคุณเป็น networker 180% ของคุณก็อาจจะหมดโดยใช้ระยะเวลาเพียงไม่นานเท่านั้น อาจจะแค่ 1 สัปดาห์ครับ อาจจะแค่ 1 เดือนครับ หรือน้อยกว่านั้น แต่ถ้าคุณเป็นบทบาทของการเป็นนักลงทุนที่นี่เพื่อ staking ดอกกินเหรียญกินดอกเบี้ยอะไรต่างๆนะฮะ กลไกการ stake เหรียญหรือการ mining เหรียญนะครับ ก็จะทำให้คุณมีเหรียญขึ้นมาจากระบบเนี่ยอยู่ที่ 180% ใน 1 ปี ซึ่ง 180% ใน 1 ปีเนี่ยก็จะแยกออกมาเป็นทั้งหมด 2 เหรียญครับ ก็คือ 70% MUSD และ 30% MCT นะครับ ออกมาภายใน 1 ปีนะครับทุกคน และเหรียญ MUSD นี่แหละครับ ที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ USDT ได้ในกลุ่ม Marketplace ของแต่ละคนไป หลังจากนี้ในส่วนของเหรียญ MCT ครับ ก็จะเป็น Reinvest Token ก็คือเหรียญที่สามารถซื้อซ้ำได้ตลอดเวลาเพื่อเพิ่มมูลค่าการ staking ของนักลงทุนหรือนักการตลาดแต่ละคนนั่นเอง วันนี้โบนัสแต่ละประเภทของ Maxma นะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ตัวครับ ข้อที่ 1 คือโบนัสแนะนำตรงครับ 5% 6% และ 8% แล้วก็ Top Up โบนัสครับ 3% รวมไปถึงค่าจับคู่ครับ ฝั่งอ่อนนะ 5% นะครับ ตัวอย่างของการคำนวณของการได้รับผลตอบแทน วันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใครก็ตามที่ลงทุน 10,000 เหรียญครับ ก็จะแยกเป็น 8,000 MIAT และ 2,000 MCT เห็นไหมฮะ ก็จะใช้เงิน 10,000 USDT เช่นกัน วันนี้การลงทุน 10,000 เหรียญนั้นนะครับ ก็คือการ staking คุณสามารถจะทยอยได้รับ 180% ของคุณจนกว่าจะครบกำหนด ซึ่งอย่างที่ผู้บรรยายได้เรียนให้ทราบไปนะครับว่าเหรียญ MUSD ที่ออกมาเนี่ย คุณสามารถที่จะนำมาแลกเปลี่ยนได้2ได้ใน 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือการ exchange ในรูปแบบค่าคอมมิชชั่น 20% ซึ่ง 1 MUSD ก็เท่ากับ 1 USDT นะครับ ซึ่งอาจจะมีข้อกำหนดนะฮะในแต่ละกลุ่มกันไปก็ติดตามข่าวสารตรงนี้กัน ส่วนในเรื่องของ 1 MUSD เท่ากับ 0.8 USDT ในฐานะที่เอา นะฮะเหรียญ MUSD มาแลกในฐานะคุณเป็นนักลงทุน ก็อาจจะมีการกำหนดขั้นต่ำอย่างเช่น 50 ดอลลาร์หรือ 100 ดอลลาร์ก็แล้วแต่สายงานหรือว่ากลไกของระบบ Marketplace ในแต่ละทีมของคุณเองนะครับก็ติดตามข่าวสารกันอีกที ทีนี้ครับตัว Benefit หรือว่าผลประโยชน์ของคนที่เป็น partner ในแต่ละรูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 ครับ partner ระดับ Investor เห็นไหมครับ การแลกเปลี่ยนเหรียญ MUSD ก็จะอยู่ใน rate 0.8 USDT แล้วก็ partner ระดับนักการตลาดนะครับ คุณสามารถเอา MUSD มาแลกเปลี่ยนเป็นคอมมิชชั่นได้ใน rate 1.0 USDT วันนี้ครับสุดยอดไปเลยฮะ บทบาทสุดท้ายก็คือ Host ครับ หรือ TSX MUSD นะครับ สามารถแลกเป็นเหรียญ MIAT ได้ และสามารถนำไป resale ได้ใน rate 1.2 ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่อัศจรรย์เหลือเกินอยู่ในสไลด์ท้ายๆนะฮะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ต่อมาครับเรื่องการจ่ายรางวัลในระบบ Binary ครับ Maxma Infinity เป็นรูปแบบ DeFi ที่ผสมไปด้วย Binary การคำนวณ Commission วันนี้คุณสามารถสร้างองค์กรของคุณได้ทั่วโลกครับ โดยการจัดเรียง Binary ให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมตามที่คุณต้องการ เราปฏิเสธไม่ได้ครับ เงินจำนวนมากมาจากคนจำนวนมาก วันนี้ถ้าเราสร้างองค์กรอย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ เราก็จะมีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ตามระบบ Binary ที่คำนวณคอมมิชชั่นตามจริงที่เกิดขึ้นในระบบที่คุณสามารถมีความสามารถตรงนั้นได้ขึ้นมานะฮะคุณสามารถสปอนเซอร์คนไทยหรือคนต่างชาติ หรือใครก็ได้ครับที่เห็นโอกาสทางธุรกิจเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ แล้วก็สามารถที่จะ coaching สอนเขาเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจต่อไปได้อีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น benefit ของคนที่เป็น partner นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นนักการตลาด เขาก็จะมีรายได้ 5% ของการจับคู่จ่ายฝั่ง on ครับนะฮะและตัว host เองเนี่ยก็จะมีรายได้จาก volume ทั้งหมดที่เกิดการซื้อขายจริง ซึ่งเป็น volume ที่เกิดขึ้นมาจากการสร้างทีมทั้งซ้ายและขวาของเขานั่นเอง วันนี้ที่นี่ Maxma นะครับก็มีกลไกการซื้อถูกขายแพงนะฮะหรือที่เรียกว่าการทำกำไรจากการกินส่วนต่าง วันนี้คุณสามารถทำกำไรส่วนต่างได้ แม้กระทั่งคุณไม่มีเหรียญในมือด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้นักการตลาดอาจจะมี 20% ตัดสดได้ แต่เขาไม่มีเหรียญ เขาสามารถที่จะไปซื้อเหรียญจากนักลงทุนในราคา 0.8 ได้ และมา exit cash out ที่ราคา 1.0 คุณเห็นไหมครับส่วนต่างโดยเฉลี่ยประมาณ 7 บาท ที่นี่สามารถทำแบบนี้ได้ไม่จำกัดปริมาณนะฮะ แล้วก็ธุรกิจนี้นะครับก็เปิดรับ partner ทางธุรกิจทั่วโลก แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีเป้าหมาย ว่าจะทำให้ตัวแพลตฟอร์มมีความยั่งยืนและมีเสถียรภาพที่จะทำธุรกิจได้อย่างยาวนาน นะครับด้วยระบบ star ล่าสุดที่เกิดขึ้นเองครับทุกคน วันนี้นะฮะผู้บรรยายก็ เห็นตัวเลขก็ตาแตกเลยครับเพราะว่าการทำกำไรจากการซื้อถูกขายแพงนะฮะและก็สร้างองค์กรขึ้นมาเนี่ย ผู้บรรยายมีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่า1 star ครับฝั่งอ่อน 100,000 ดอลลาร์ครับง่ายเหลือเกิน ง่ายจริงๆฮะเพราะว่าถ้าเป็น DeFi ที่ทำให้ระบบ Ecosystem หรือระบบนิเวศมันสอดคล้อง และทำให้ทุกคนมีรายได้จากการเติบโตของ DeFi Ecosystem นะครับ การสร้างตัวเองให้เป็น1 star เป็นอย่างน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายดายเหลือเกินที่นี่คุณสามารถขอคำแนะนำหรือคำปรึกษาจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จที่เป็นระดับ star ขึ้นไปที่นี่ได้ นะครับแล้วก็คุณเห็นไหมครับ2 star 3 star ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่ง10 star ครับซึ่งมีรางวัล ซ่อนอยู่ในนั้นนะครับก็ตามสไลด์เลยครับก็เห็นว่า ให้ติดต่อ TSX เป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นการจัด รางวัลและหรือว่าตบรางวัลให้อย่างงดงามสำหรับคนที่เป็น star ในแต่ละเลเวลนั่นเอง เรามาดูกันครับว่าตัวเลขของคนที่เป็น star ครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็น star เนี่ยคือคนที่เป็น host เองด้วยนะครับ ถ้าคุณสังเกตดูครับการจับคู่จ่าย 5% ฝั่งอ่อน นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ กำไรให้เราได้มากนักตามที่เราต้องการแต่พอเราเห็นในฐานะที่ตัวเองเป็น
ฟังวิดีโอดิ
host นะครับ นะฮะอย่างเช่น host ระดับ1 star เห็นไหมฮะซ้าย 100,000 ขวา 100,000 ครับ นะฮะยอดขายภายใต้ตัวเองเนี่ยคืออย่างน้อยครับคือ 200,000 ดอลลาร์ วันนี้ถ้าคุณสังเกตดูดีๆครับในทุกยอดขายเนี่ยจะมี 80% MIAT ซ่อนอยู่เสมอในทุกการ top up ฉะนั้น 80% ของ MIAT จากยอดขาย 200,000 ดอลลาร์ภายใต้1 star ท่านนั้น จะมี MIAT ซ่อนอยู่ถึง 160,000 MIAT นะครับแล้วก็ส่วนต่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่าส่วนต่างจะอยู่ที่ประมาณ 9 บาท ตัวเลข 9 บาทมาจากไหนครับ ตัวเลข 9 บาทก็มาจากการขายใน rate 1.2 จากการที่ซื้อมา 0.8 และบวกค่าธรรมเนียมการ swap 0.15 เพียงเท่านั้น ส่วนต่างที่ว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับประมาณ 9 บาท คุณเอา 160,000 MIAT คูณ 9 บาทเข้าไปนะครับ host ระดับ1 star เนี่ยจะมีรายได้จากค่า การให้บริการศูนย์ซื้อขายอยู่ที่ 1.4 ล้านบาท ซึ่งมันแตกต่างเหลือเกินจากค่าคอมมิชชั่นจากผู้จ่ายฝั่งอ่อน 5% เพียงเท่านั้นนะครับแต่ตรงนั้นก็ได้นะครับ
ไปเปิดตัวใจไอ้เขียนถีโต้
แต่การเป็นผู้ให้บริการศูนย์ซื้อขายเนี่ยอลังการมากกว่าที่คุณคิดเยอะนี่แค่ระดับ1 star เท่านั้นเองนะครับ เราข้ามมาดูตำแหน่งถึง5 star เลยนะฮะซึ่ง host ระดับ5 star ก็จะต้องมียอดขายซ้าย15ล้านขวา15ล้าน นะครับยอดขายอย่างน้อย30ล้านภายใต้องค์กรของ host ที่เป็น5 star นะฮะ 80% MIAT ซ่อนอยู่ในนั้นเหมือนเดิมครับทุกคน ซึ่ง 80% MIAT นะครับจะซ่อนอยู่ในยอดขาย30ล้านดอลลาร์ถึง24ล้าน MIAT นะครับเหมือนเดิมครับ24ล้าน MIAT คูณ9บาทเข้าไปครับส่วนต่างของคนที่เป็น host ระดับ5 star และลดหลั่นกันลงมาใน4 3 2 1ในทีมของเขาเองเนี่ย volume ธุรกิจจะสูงถึง216ล้านบาทนะครับผมใช้คำว่าเป็นอย่างน้อยนะฮะซึ่ง216ล้านบาทก็อาจจะกระจายตัวตั้งแต่1ถึง5 star ในทีมงานนั้นๆนะครับโอ้โหเห็นตัวเลขแล้วผมก็เพลินไปเลยทีเดียวครับสำหรับผู้บรรยาย และสุดท้ายครับตัวเลขมหัศจรรย์ครับทุกคนตัวเลขที่มหัศจรรย์จนไม่รู้จะมีคำพูดไหนแล้วครับก็คือคนที่เป็นได้ถึงระดับ10 star ในธุรกิจนี้ ความที่ว่าระดับ star นะครับจะไม่มี การตัดเดือนครับจะไม่มีระยะเวลาเป็นตัวกำหนด นั่นแปลว่ายิ่งอยู่นานยิ่งเป็น10 star อย่างแน่นอนครับยิ่งอยู่นานยิ่งรวยอย่างแน่นอนครับเพราะว่า volume ทางธุรกิจมันชัดเจนวันนี้ครับคนที่เป็น10 star จะมียอดขายอย่างน้อย ภายใต้องค์กรของตัวเองจะอยู่ที่2ล้าน ไม่สิครับผมพูดผิดครับ2ล้านดอลลาร์ครับเพราะซ้าย 1,000 ล้านขึ้นไปขวา 1,000 ล้านขึ้นไป คนนั้นก็เป็น10 star แล้วแสดงว่า MI นะครับจะเล่นเกมยาวครับเพราะเขาวางตำแหน่งไว้ถึงระดับ10 star ครับ ตัวเลขนะครับคือ 2,000 ล้านดอลลาร์ครับโอ้โหฟังแล้วนึกไม่ออกเลยครับว่ามันจะเยอะแค่ไหนแต่ว่ากลไกเดิมครับ 80% มันซ่อนอยู่ในนั้นครับทุกคน 80% ของยอดขาย 2,000 ล้านดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะฮะจะอยู่ที่ 1,600 ล้าน MIAT นะฮะส่วนต่างเหมือนเดิมครับทุกคนอยู่ที่9บาท ความมหัศจรรย์ก็คือคนที่เป็น host ระดับ10 star นะครับ volume ขององค์กรของเขาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไล่ลงไปทั้งหมดเนี่ย volume ส่วนต่างของการทำธุรกิจ host นะครับจะอยู่ที่ 1.4 หมื่นล้านบาทนะครับมันต้องทำธุรกิจอะไรเหรอครับที่จะมีส่วนต่างได้มากมายถึงขนาดนี้ มันจะต้องทำธุรกิจอะไรเหรอฮะที่จะลงทุนเพียงแค่นิดหน่อยนะฮะพอจะยอมรับได้ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแต่มันสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดในฐานะเป็นผู้ให้บริการศูนย์ซื้อขายระดับ star ขึ้นไป นะครับผมเลยจะมีข้อสรุปว่าวันนี้นะครับธุรกิจแบบนี้มันเป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดนมันเป็นธุรกิจแห่งความเป็นไปได้นะครับเพราะหลักการง่ายๆเลยครับทุกคนมันคือซื้อขายแลกเปลี่ยนฮะไม่ได้มีอะไร นะครับพิสดารไปมากกว่านี้นะครับถ้าทุกคนเปิดใจรับฟังทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็จะเห็นความเป็นไปได้ครับว่าก็แค่การซื้อขายแลกเปลี่ยนที่มีวอลลุ่มทางธุรกิจจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็สร้างผลกำไรให้แก่คนที่ยืนหยัดที่ต่อสู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างผู้นำที่ประสบความสำเร็จไปในทุกๆวัน นะครับและวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับก็จะต้องเป็นคนที่ยืนหยัดอย่างแน่ในธุรกิจ วันนี้ครับเรามีรุ่นพี่ทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไปแล้วมากมายนะฮะดูตัวเลขล่าสุดสิครับ cumulative profit ฮะกำไรทางธุรกิจครับเฉียด10ล้านเหรียญสหรัฐเข้าไปแล้วนั่นคนไทยนะฮะทุกคนนะครับก็เซฟรูปมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันสำหรับผู้บรรยายนะครับวันนี้จะช้าอยู่ทำไมครับรุ่นพี่ทางธุรกิจยืนหยัดอยู่ที่นี่แล้วรุ่นพี่ทางธุรกิจนะครับที่สำเร็จตัวเป็นๆก็ทำที่นี่มาตั้งนานแล้วและรุ่นพี่ทางธุรกิจที่สำเร็จลดหลั่นลงมาทางธุรกิจก็มีให้เห็นอย่างมากมายในองค์กร Maxma Infinity Team ประเทศไทยอีกแล้ววันนี้เราคง เลือกที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมั่นใจ และเห็นความเป็นไปได้ของการสร้างตัวเองให้เป็นเศรษฐีจากการ เริ่มเดินทางในเส้นทางนี้ไปด้วยกัน นะครับสำหรับคืนนี้ครับผู้บรรยายขอขอบพระคุณทุกคนที่ รอเพราะว่ามันเลทมาประมาณ1ชั่วโมงครับทุกคนก็พรุ่งนี้เรากลับมาพบกันในเวลาเดิมนะครับสำหรับคืนนี้ข้อมูลทุกอย่างและความเป็นไปได้ทุกอย่างก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเข้าร่วมเส้นทางนี้อย่างเด็ดขาดและ 100% การตัดสินใจเป็นเรื่องของคุณครับ และก็การบรรยายก็เป็นหน้าที่ของผู้บรรยายที่จะทำให้คุณเห็นภาพและว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้จากความมั่นอกมั่นใจของตัวคุณเอง และสิ่งที่มันขาดไปไม่ได้เลยครับก็คือวิสัยทัศน์ของคนที่ทำธุรกิจที่นี่ ถ้าวันนี้คุณสังเกตเห็นสไลด์ล่าสุดของแพลตฟอร์มนะครับคุณจะทราบว่าแพลตฟอร์มต้องการสร้างธุรกิจระยะยาวจริงๆเพราะว่าระดับ star นะครับ ไม่มีการกำหนดระยะเวลาแต่ประการใด นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนครับไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ